เรียนท่านผู้อำนวยการคณะคุณครูท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกระผมชื่อเด็กชายกสิธรคำตันสันชื่อเล่นน้องเวกเตอร์เป็นตัวแทนบัณฑิตน้อย วันนี้รู้สึกยินดีที่มากล่าวคำขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมให้พวกเราได้มาอยู่ณจุดนี้ขอขอบคุณคุณครูที่คอยอบรมสั่งสอน ให้พวกเราเป็นเด็กดีมีความสุขสนุกสนานตลอดเวลาที่อยู่โรงเรียนบัวขาววันครู สองพันห้าร้อย ถึงพ่อแม่ที่คอยดูแลเอาใจใส่ด้วยความอดทนหากพวกเราเป็นเด็กดื้อไม่เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่และคุณครูไม่ตั้งใจเรียน อาจจะทำให้ทุกท่านต้องเหนื่อยมากขึ้นแต่อยากให้ท่านรู้ว่าพวกเราไม่ได้ตั้งใจพวกเรายังเด็กพวกเรายังไร้เดียงสาจนกว่าจะเรียนรู้ด้วยตัวเองสุดท้ายนี้พวกเราบัณฑิตน้อยทุกคนขอสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ คุณครูและสังคมตลอดไปครับผมสวัสดีครับ
โอ้ สุดยอดยอดเยี่ยมเวกเตอร์เวกเตอร์ยอดเยี่ยมจริงๆหนูคือความภาคภูมิใจของปฐมวัยจริง